สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังแฮมชีสแบบง่ายๆกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเราสามารถนวดมือก็ได้นะคะ หรือว่าจะนวดเครื่องก็ได้ค่ะ เพราะว่าสูตรไม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราจะใช้แป้งขนมปังค่ะจำนวน สามร้อย กรัม ซึ่งวันนี้เราจะใช้แป้งขนมปังตราห่านค่ะ ผสมกับยีสต์นะคะ สี่ กรัมค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะอีก ห้าสิบ กรัมนะคะ ผสมให้ของแห้งเนี่ยกระจายตัวเข้ากันดีนะคะ พอเราผสมพอเข้ากันนะคะ เราก็จะทำหลุมเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตอกไข่ลงไปนะคะ โดยที่วันนี้เราจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ ตามด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ อีก สามสิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันนะคะ สี่สิบ กรัม วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วก็นมสดค่ะ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ผสมนะคะ ให้ตัวแป้งกับของเหลวเนี่ยผสมรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่เครื่องนวดนะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่เครื่องนวดนะคะ เราก็ใช้มือนวดก็ได้ค่ะ โดยการนวดเนี่ยก็จะค่อยๆนวดนะคะ วิธีการนวดด้วยมือเราจะต้องค่อยๆใส่น้ำนะคะ โดยที่เราจะเหลือน้ำไว้สักเล็กน้อยนะคะ อย่าใส่จนหมด เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามันแฉะไปเราจะนวดไม่ไหวนะคะ และถ้าสมมุติเนื้อแป้งแห้งเกินไปนะคะ เราก็ค่อยๆใส่น้ำที่เราเหลือเอาไว้ค่ะ ลงไปนะคะ จนกระทั่งเรานวดจนเนื้อแป้งเนี่ยเนียนได้ที่นะคะ อันนี้นะคะ พอเรานวดในเครื่องนวดขนมปังนะคะ นวดจนได้แป้งโดที่เนื้อเนียนนะคะ แล้วก็สามารถขึงเป็นฟิล์มได้แล้วนะคะ เราก็นำแป้งเนี่ยมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ แล้วก็พักแป้งค่ะ ประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เวลาที่เราพักแป้งโดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หาพลาสติกนะคะ หรือว่าพลาสติกแรปก็ได้ หรือว่าจะเป็นผ้าก็ได้ค่ะ มาปิดหน้าตัวแป้งโดของเรานะคะ ไม่ให้ตัวแป้งมันแห้ง พอหลังจากที่เราพักแป้งนะคะ ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแบ่งค่ะ ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ในคลิปเราก็จะตัดขนาด ห้าสิบ กรัมค่ะ ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของเรานะคะ วันนี้นะคะในสูตรสูตรนี้เราก็จะได้แป้งโดอยู่ประมาณนะคะ หกร้อย กรัม เราก็จะตัดได้ประมาณ สิบสอง ชิ้นนะคะ ถ้าเป็นก้อนละ ห้าสิบ กรัม ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ชิ้นใหญ่นะคะ ก็ตัด หกสิบ กรัมก็ได้ ก็จะได้ สิบ ชิ้นค่ะ พอหลังจากที่เราตัดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำแป้งค่ะมาขึ้นรูปนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมค่ะ เพื่อเราจะพักแป้งอีก สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะมาใส่ตัวแฮมกับตัวชีสอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ที่เราพักแป้งอีก สิบห้า นาทีนะคะ ก็ต้องอย่าลืมนะคะ หาพลาสติกหรือว่าผ้าค่ะ มาคลุมหน้าตัวแป้งโดของเรานะคะ เพื่อไม่ให้มันแห้งนะคะ การพักแป้งครั้งนี้ก็จะช่วยให้เวลาเรานำแป้งเนี่ยมารีดนะคะ แป้งก็จะไม่ค่อยหดกลับค่ะ แล้วก็จะขึ้นรูปง่ายนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งครบ สิบห้า นาที อันนี้เราก็จะมาขึ้นรูปกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะขึ้นรูปขนมปังแบบง่ายๆเลยค่ะ โดยเราจะนำแป้งโดนะคะ มารีดให้เป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ให้เพื่อนๆวัดจากขนาดตัวของแฮมของเรานะคะ ให้ตัวแป้งโดเนี่ยที่รีดออกมานะคะ ใหญ่กว่าตัวแฮมของเราสักเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็วางแฮมแล้วก็ชีสค่ะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะม้วนค่ะให้เป็นแท่งนะคะ โดยต้องอย่าลืมนะคะ เก็บตะเข็บหัวแล้วก็ท้ายแล้วก็ส่วนตรงกลางให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาอบนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกแล้วก็ตัวชีสเนี่ยจะไหลออกมานะคะ พอหลังจากที่เราเก็บตะเข็บจนเรียบร้อยนะคะ เราก็นำมาใส่ในพิมพ์ของเราได้เลยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นกระทงเคลือบค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆจะเรียงใส่ลงบนถาดอบเลยก็ได้นะคะ โดยที่เราทาเนยบางๆนะคะ ที่ถาดอบหรือว่าจะลองเป็นกระดาษไขก็ได้นะคะ แล้วก็พักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ หรือใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ พอหลังจากที่แป้งขึ้นดีแล้วนะคะ เราก็จะมาทาหน้าขนมปังด้วยนมสดค่ะ แล้วเราก็จะโรยตัวออริกาโนสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำไปอบค่ะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ นานประมาณ สิบสาม จนถึง สิบห้า นาทีนะคะ โดยใช้ไฟบนไฟล่าง หรือว่าจะเป็นไฟล่างพัดลมอย่างเดียวก็ได้ค่ะพอขนมสุกนะคะ ก็นำออกมาทาด้วยนมสด หรือว่าจะเป็นนมข้นจืด หรือว่าจะเป็นเนยสดก็ได้ค่ะ ตามที่เราชอบนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เราก็จะได้ขนมปังแฮมชีสแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย แล้วอย่าลืมติดตามชมกับคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าเราจะมีขนมปังเมนูอะไรมานำเสนอ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ